สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ได้เวลาลงมาเก็บยางเหมือนเดิมนะครับปกติของชาวสวนยางเราหลังจากที่เรากรีดยางไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมทางภาคใต้เนี่ยจะไม่เหมือนทางโซนภาคอีสานหรือภาคเหนือนะครับผมก็คือทางภาคใต้เรานี่เราก็จะกรีดแล้วก็สะสมขี้ยางไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการขายขี้ยางสดนะครับผมหรือว่าขี้ยางแห้งก็แล้วแต่นะครับผมแต่ของผมเองเนี่ยมีทั้งสดทั้งแห้งนะครับผมก็คือส่วนไหนที่แห้งเนี่ยเราก็จะแยกส่วนไหนที่มันยังเปียกเพิ่งเอาออกจากจอกเนี่ยเราก็จะไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเวลาขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เขาหัก ในตัวขี้ยางเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมขี้ยางที่แห้งแล้วเนี่ยอาจจะหักแค่ 1% หรือ 2% นะครับก็ถือเป็นกำไรของเขานะครับผมส่วนตัวที่เพิ่งเอาออกจากจอกยางเนี่ยครับผมก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะดูว่ามีปริมาณความเปียกชื้นขนาดไหนนะครับแต่เต็มที่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 15% นะครับผม15บางทีก็ไม่ถึงนะครับบางทีก็12แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความพึงพอใจของ ร้านที่เขารับซื้อกับเราตกลงกันนะครับว่าจะขอหักเปอร์เซ็นต์เท่านี้เราจะยินยอมไหมนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมก็เก็บใส่ถังนะครับผมใส่ถังแล้วก็แยกระหว่างที่ กึ่งแห้งแล้วก็ ยังไม่แห้งนะครับผมที่ยังเปียกๆเลยก็เอามาใส่ในรถลุนนะครับผมเมื่อก่อนรถลุนผมก็จะใส่รวมกันนะครับเมื่อก่อนแล้วก็แบบคละรวมแล้วก็ไปให้ที่ร้านเขาหัก ประมาณสัก 10% อะไรแบบนี้แต่หลังๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราแยกไปเนี่ยเพราะทางร้านเขาแนะนำนะครับถ้าเกิดแยกมาเนี่ยมันจะได้ราคาที่ดีกว่าเราก็เลยแยกครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่ผมใส่ถังมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมแล้วก็ใส่รถแล้วก็มีการแยกกันด้วยโอเคไปดูครับ อย่างในถังเนี่ยครับผมอันนี้ก็แยกมานะครับที่อยู่ทางด้านเนี้ยก็คือขี้ยางที่เพิ่งออกควักออกจากจอกยางนะครับฝั่งนี้ก็ที่เรากองไว้ที่โคนยางนะครับมันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็พามาใส่รถครับนี่รถอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมหมุนกล้องมาให้ดูเลย เนี่ยครับเดี๋ยวผมก็ใส่รถนะครับ โซนทางด้านเนี้ยเราจะใส่ขี้ยางแห้งนะครับผมส่วน ใน ฉลอมตรงเนี้ย ในกระหลัวตรงเนี้ยครับผมเราก็ใส่ขี้ยางเปียกครับผมก็แยกกันไปครับเดี๋ยวเวลาเราไปกองตากแดดปุ๊บเราก็เอาตรงขี้ยางเปียกไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ขี้ยางแห้งไว้ด้านหนึ่งครับผมประมาณนี้เลยครับ นี่เราก็ยังเหลือ ขี้ยางที่ยังไม่ได้เก็บก็ประมาณ ตามแถวบนเนิน ข้างหน้านี่แหละครับผมข้างหน้านี้ครับข้างหน้านี้ครับผม ตรงโซนข้างหน้าเนี่ย น้ำยางออกค่อนข้างดีนะครับผมก็ได้ประมาณอีก1คันรถนะครับไม่ถึงคันรถนะครับประมาณครึ่งคันรถนะครับผมกับทางด้านนี้ที่ผมกำลังแผนกล้องไปเลยครับผมนี่ครับ แล้วก็แถวทางด้านนอกครับ ทางโซนนอกอีก1แถวนะครับผม แถวนอกรั้วครับผมอีก1แถว ครับ ส่วนนี่ครับที่ผมกำลังแผนกล้องไปข้างหลังเนี่ย ก็เราได้เก็บมาหมดแล้วนะครับผม เก็บหมดแล้วนี่เลยครับ ดูนะครับบรรยากาศ สวนยางของเรานะครับตอนนี้ใบยางก็เริ่ม ร่วงเยอะแล้วนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นแปลงเล็กก็ยางไม่ได้เยอะมากนะครับผม แปลงใหญ่ก็เราได้ โค่นไปแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้คือที่เราเก็บไปหมดแล้วครับทางด้านนี้ เดี๋ยวเราจะลุนรถ คันนี้ไปไว้ก่อนครับเนี่ยครับก็เหลืออีกประมาณเท่าๆนี้แหละครับผม ครับเราจะไม่ลุ้นเยอะครับลุ้นเยอะเราลุ้นไม่ไหวครับมันค่อนข้างจะหนักนะครับเห็น น้อยๆแค่นี้นี่เป็น100 โลนะครับผม เนี่ยครับ หนักอยู่นะครับผมไม่ใช่ไม่หนักถือว่าหนักเลยครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็น เที่ยวรถลุนเที่ยวที่2แล้วนะครับที่เรากำลังจะไปไว้นะครับผมก็ใส่ประมาณแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก็ตกประมาณ100กว่าโลนะครับผมก็เราก็แยกกันระหว่างขี้ยางที่เริ่มแห้งแล้วนะครับกับขี้ยางที่ เพิ่งควักออกจากจอกนะครับผม เราก็ยังเหลืออีก ประมาณ1คันรถนะครับผม โอเคครับก็ เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เล่นเอาเย็นเลยครับผมนี่ครับเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวที่3เต็มคันรถเลยครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไปกอง ไว้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็รวมกับอีก2เที่ยวที่เอาไปไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับอีก2วันเราจะพาไปขายนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับว่าขี้ยางที่จังหวัดชุมพร ที่ละแมนะครับผมตอนนี้โลกี่ตังนะครับ เดี๋ยวถ้าผมพาไปขายแล้วผมจะแจ้งให้ทราบนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่าน